ทำทีเดียวเอาให้จบไปเลยโจทย์ยากๆที่ผมเคยโยนให้กับพี่กิตไปมีอะไรบ้างครับ
โอ้โห <laughs> ก็
<laughs> เฮ้ยแต่เขาทำได้ถ้าคุณจะฮวงจุ้ยร้อยเขาทำได้
ก็ ก็แทบ แทบจะทุกอย่างอะครับแต่แต่ดีตรงที่ว่าเอ่อพี่วิลลี่เขามี
เออ
guideline มาให้เราตลอดเวลาฮะแล้วก็มีด้วยกับอาจารย์สินแสด้วยที่เป็นเป็นที่ปรึกษาให้
อ่า
แต่ที่ซีเรียสก็คือเรื่องของระยะครับ ยกตัวอย่างเช่นเนี่ยอย่างรั้วจนถึงตัวบ้านก็ต้องมีระยะต้องตามตัวเลข ห้า เมตรจากรั้ว
ห้าเมตรห้าสิบห้านี่วิ่งอยู่ทั่วเลยครับบอกให้
ใช่แล้วก็หน้าต่างต่างๆ พวกเนี้ยขนาดเนี่ยอันเนี้ยมีล็อกไว้ให้ทั้งหมดเลยตามสินแสแล้วก็ตามพี่วิลลี่ด้วยครับ
เอางี้โจทย์มันยากขนาดไหนคือฝ้าชั้นหนึ่งให้สูงจากหลังปูกระเบื้องแล้วสามเมตรสองเซนแต่พอขึ้นไปชั้นสองให้เป็นสามเมตรสามเซนเป็นไงครับไม่ใช่เป็นโจทย์กันง่ายๆเอางี้มาดูหน้าบ้านก่อนอันดับแรกเลยเขาจะกำหนดทิศทางเข้าประตูรั้วซึ่งอันนี้ก็ห้าเมตรห้าสิบห้าแล้วทิศหน้าบ้านของผมก็ต้องหันทิศนี้อันนี้ตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งนี้ก็ตะวันออกเฉียงเหนือแต่เฉียงเหนือมากกว่าความสูงห้าเมตรห้าสิบห้าความยาวห้าเมตรห้าสิบห้าจากบ้านถึงรั้วห้าเมตรห้าสิบห้าเพราะคุณเอ้ย
อันนี้ยกตัวอย่าง ใช่ ใช่
PLUS BUILDERS ต้องออกแบบตั้งแต่ต้นเลยเพราะผมอะทำฮวงจุ้ยตั้งแต่ทิศทางเข้าทิศหน้าบ้านและ span เสา span เสานี่ยากนะ
คือพี่วิลลี่เขามีระยะห้องมาให้หมดแล้วครับ เราก็เลยต้องมาวางเอาสถาปนิกเนี่ยมาวางตามขนาดเรื่อง span เสาเพื่อให้ลง แล้วก็ย้อนกลับไปให้สินแสเขาช่วยดูอีกทีหนึ่งก็ให้วิศวกรเนี่ยปรับตาม span เสาเพื่อให้เอ่อมีความแข็งแรงทางด้านวิศวกรรมอะครับมันก็เลยต้องทำงานหลายขั้นตอนนิดนึงแต่ถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ครับเพราะว่า
ทำได้
อ่าเพราะว่า
ยอดฝีมือถ้าจะทำฮวงจุ้ยถ้าจะทำบ้านฮวงจุ้ยครับนึกถึง
มี ใช่ครับ
PLUS BUILDERS เท่านั้นเนี่ย span เสาผมเล่าให้ฟังก่อน
อ่า
ลงเลขมงคลหมดหน้าเสาถึงหน้าเสานี้สี่เมตรสิบแล้วก็มาเว้นเป็นสองเมตรสามสิบสี่แล้วก็ไปต่อที่สี่เมตรสิบ คุณครับใช่ป่ะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เป็น span เท่าๆกันด้วยนะมันลงเลขมงคลนะฮะประตูขนาดเนี่ยก็ต้องเว้นเผื่อไว้พอที่จะมาติดวงกบทีหลังเพราะว่าฮวงจุ้ยผมเอาบานประตูเป็นหลักห้าสิบนิ้วคูณร้อยนิ้วสองบานเปิดเข้าไอ้นี่ก็วัดนะคุณ
ใช่ใช่
<laughs> นี่ก็วัดนะครับตัวนี้ก็ต้องพอดีเป๊ะหกสิบเซนอันนี้ก็มีความสำคัญ บันไดก้าวเดียวที่จะเข้าบ้านสองคือดีไซน์ที่ผมให้ไว้เนี่ยผมบอกว่าสินแสเขาจะวาดรูปบ้านมาให้แล้วนะแล้วก็จะวาด span เสามาให้แล้วเขาก็จะวาดองศาบันไดมาให้แล้วก็เราก็จะมาไล่กันทีหลังอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดประตูสำหรับนักกษัตริย์ของผมและครอบครัวขนาดหน้าต่างสำหรับนักกษัตริย์ของผมและครอบครัวโจทย์ผมคือฮวงจุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่พอบ้านต้องสวยด้วย